ศรัทธา เทวาลัยเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่สมุทรปราการพร้อมเป็นแลนด์มาร์คสำหรับผู้ศรัทธาบริหารงานโดยคุณไผ่ ณัฐมนและคุณเปิ้ลวันดี ภายในเทวาลัยประดิษฐานองค์เทพ 4 องค์ได้แก่ พระแม่กวนอิม พระศิวะ พระนารายณ์ และพระพรหม งานเปิดตัวมีเหล่าคนดังสายมูเข้าร่วมมากมาย อาทิ หมอดูต๊อกแต๊ก A4 เติร์ก TK และมายด์ ณภศศิ ผู้บริหารเผยแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ศรัทธาและปาฏิหาริย์ สร้างเทวาลัยเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับทุกคน
ศรัทธา เทวาลัยอะค่ะเกิดจากการสร้างองค์เทพนะคะ ที่ไผ่เล่าตอนแรกว่าอยากจะสร้างให้เพื่อนนะคะ เป็นของขวัญ แต่สร้างไปสร้างมาเพื่อนก็ดันปังนะคะ เราก็มีความสำเร็จอยากให้เราได้สร้างเพื่อเผยแผ่ให้กับคนอื่นๆต่อ ทีนี้เนี่ยไผ่ไม่ได้มีเพียงแค่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมตอนนั้นไผ่ก็เลยรู้สึกว่าไผ่อยากจะสร้างทุกองค์ที่มีบุญคุณกับไผ่นะคะ จึงเกิดศรัทธา เทวาลัยก็คือมีองค์เทพหลาย ๆ องค์มากมาย พอมีองค์เทพแล้วตอนแรกอยากมีแค่โชว์รูม ไปไปมามาคือแฟนบอกว่าต้องมีจุดให้คนได้กราบไหว้ คนที่ไม่มีทรัพย์จะไหว้ได้อย่างไร เราก็เลยต้องหาสถานที่ที่ทำให้ทั้งคนที่อยากเช่าบูชา แล้วก็อยากที่จะมามีที่พักพิงใจ มาที่นี่ไม่รู้จะไปไหนให้มาที่นี่ค่ะ เรามีที่พักพิงใจมานั่งอธิษฐานด้านฝั่งนู้น แล้วก็มีแอร์เย็นๆ มีน้ำดื่ม สามารถมาปลดปล่อยหรือว่ามาชาร์จแบตนะคะ ได้สร้างพลังบวกได้กับที่นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามาได้ฟรีเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็จริงๆก่อนอื่นก็ต้องดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเจอคนที่ชอบเหมือนกันศรัทธาเหมือนกัน แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์คือมันเป็นเรื่องราวคือแต่ละคนมันจะมี experience ต่างกันใช่ไหมคะอย่างคุณไผ่เองเนี่ยเขาเอา experience เขามาแชร์จนกลายเป็นความศรัทธาแล้วก็สร้างองค์เทพขึ้นมา ซึ่งแม่รู้สึกว่าประทับใจเพราะเขาดูแบบ ต้องศรัทธาจริงๆอ่ะถึงจะสร้างได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากแล้วพอมาปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ่โถงแล้วก็รู้สึกว่าสบายสำหรับทุกคนที่อยากจะมาก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะคะมากราบไหว้มาขอพรนะคะอย่างที่เขาบอกว่ามันมาชาร์จพลังอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆวันนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณไผ่ด้วยแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาแล้วก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงละกันถ้าเกิดว่าใครเห็นคอนเทนต์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์สายมูเยอะมากแต่ทุกครั้งที่ไมค์มูไมค์ก็จะย้ำอยู่เสมอในการเล่าเรื่องนะคะว่าเราต้องมูแบบอย่างมีสติแล้วเราก็ต้องมูด้วยแล้วเราก็ต้องปฏิบัติและทำดีด้วยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าพลังงานที่นี่ดีมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับเกียรตินะคะได้มีโอกาสมาขอพรวันนี้เป็นแบบคนแรกและวันแรกนะคะก็หวังว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนละกันค่ะใครที่ ไม่จำเป็นที่เราอาจจะต้องแบบเฮ้ยเป็นสายมูจริงๆเราสามารถเข้ามานั่งที่เนี่ยค่ะพลังงานที่ดีมารับพลังความสงบนะคะมาแบบรับแอร์เย็นๆอย่างที่ไผ่บอกนะคะแล้วก็มานั่งแบบสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคือจริงๆอย่างตัวไมค์ที่เวลาทริคที่ไมค์เล่าอ่ะไมค์จะเป็นคนที่เราจะเหมือนเราจะถวายบุญให้กับเทวดาทุกองค์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทุกๆที่ก่อนนะคะอย่างช่วงนี้คือส่วนใหญ่ไมค์จะขอเน้นเรื่องการขจัดอุปสรรคเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะแล้วองค์เทพอยากประทานอะไรให้ไมค์ไมค์ก็ยินดีรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้เจาะจงเป็นเรื่องไปค่ะ
ดูที่4ชุดนะคะว่าขอเรื่องอะไร
ความรักเราค่ะ
เห็นไหมล่ะ
เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าอีฉันก็ไปทุกที่นอกประเทศก็ไปธุระกันไหนแค่ไหนก็ไปนะฮะแต่นี่ใกล้บ้านมาก
อืม
ไม่มีใครรู้คุณไผ่ก็ไม่ทราบ
ค่ะ
อืม
อยู่ใกล้บ้านมากก็น่าจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จะได้มาชาร์จพลังที่นี่ง่ายขึ้นใกล้บ้านแล้วก็รู้สึกเลยว่าเข้ามาแล้วแบบสงบจริงๆ
ค่ะ
อืม
ขนาดวันนี้คนเยอะมากก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบสงบแล้วมันคงได้ชาร์จพลังได้มูฉ่ำกันที่นี่กันจริงๆ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มา ก็ตั้งแต่เข้ามารู้สึกเย็นมากๆมากๆเลยค่ะ เหมือนเป็นอีกที่หนึ่งที่ทำให้เราแบบได้พักผ่อนได้แบบเป็นที่ชาร์จพลังอย่างที่บอกจริงๆค่ะ ก็สำหรับใครที่เป็นสายมูเป็นคนที่ ศรัทธาในองค์เทพเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนที่นี่เลยค่ะ
ก็สำหรับสถานที่นะคะศรัทธา เทวาลัยนะคะอยากให้เป็นที่พึ่งทางใจแห่งใหม่นะคะไม่ว่าใครจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยอยากให้ก้าวมาสู่ที่พื้นที่ตรงนี้จะได้รับรู้ว่ามีพลังที่มองไม่เห็นเนี่ย คอยปกป้องเราและก็นำทางชีวิตพวกเราอยู่เสมอค่ะไผ่เชื่อว่าองค์เทพต่างๆที่อยู่ในที่นี้นะคะรับรู้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะประทานความเมตตาให้กับทุกคนที่มากราบสักการะบูชาด้วยความจริงใจค่ะ ไผ่ขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยความจริงเนี่ยไผ่จะสร้างตอนต้นปีหน้านะคะโครงการจริงๆแต่ตั้งแต่วันบวงสรวงวันที่6ที่ผ่านมานะคะมีหลายเหตุการณ์ที่คนรอบด้านในสถานที่แห่งนี้นะคะฝันเห็นองค์พระพิฆเนศมาประทับอยู่ที่นี่นะคะรวมถึงไผ่เนี่ยก็ฝัน3คืนติดกันนะคะตั้งแต่คืนวันที่6ที่7ที่8นะคะ จนต้องหาศิลปินด่วนในการสร้างพระพิฆเนศก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ๆก็ต้องมีพระพิฆเนศอยู่ด้านหน้า เร่งเวลาขึ้นมานะคะก็แทนที่จะเป็นต้นปีหน้าก็เป็น2เดือนข้างหน้านี้ก็คือวันที่28กรกฎาคมนะคะยังไงเชิญสื่อด้วยนะคะเป็นรุ่นมหาเศรษฐีเสวยทรัพย์นะคะถ้าจะให้สังเกตสิ่งที่ท่านแตกต่างจากปางอื่นก็คือท่านจะมีโน้ตบุ๊กนะคะที่ใครอยากจะ ขอเรื่องหุ้นนะคะขอเรื่องผลกำไรผลตอบแทนในการลงทุนหรือธุรกิจออนไลน์นะคะใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของ AI เรื่องอะไรเงี้ยสามารถขอได้ท่านจะมีทั้งถุงเงินนะคะแล้วก้อนทองนะคะเป็นปางที่เสวยทรัพย์อย่างแท้จริงค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้มาลองสัมผัสกันในวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะขอเรียนเชิญเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ค่ะ